สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูเหล่าน้องหมานะคะ ในวันที่อากาศร้อนแต่เราอยู่ในฤดูหนาวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดธันวานะคะ แมรี่กับแย้ของเราก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ โดนรถชนตาย ก็เหลือแค่นี่เจ้าชายหมีขาวนะคะ หรือว่าทองดี กินข้าวต้มมัดเหลือด้วย กินข้าวต้มมัดแล้วก็จะเหลือกล้วยไว้ เออน้องหมาของเรา แล้วก็จะเหลือพี่สีนวลนะคะ สังเกตไหมว่าน้องสีซีดลง เมื่อวานก็เสียใจกับการจากไปของแมรี่แล้วก็แย้นะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าแม่ของนางพานางข้ามถนนนะ ก็เลย รถชน สีนวล สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สีนวล ไม่สบายใจนะคะ ตั้งแต่น้องตายไปก็ทุกคนก็หงอยนะคะ ที่บ้านก็กำลังเสียใจกันอยู่นะคะ แล้วก็ อ่า ก็ต้องทำใจอะนะ บรรยากาศก็เริ่มไม่ปกติแล้วค่ะ ทะเลาะกัน ไม่รู้เป็นอะไรไม่ถูกกับพ่อเลยไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้สีนวลกับพ่อไม่เป็นไรนะ พ่อยังชั่วหน่อย อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน อ่ะบ่นทำไมล่ะเนี่ยไปด่าพ่อ ใส่เสียด่าพ่ออีกแล้วนั่นนะเถียงพ่ออีกต่างหาก อย่า อย่าทะเลาะกัน โพนี่ไม่เอาลูก ดูอาการนางนะ ชอบเถียงพ่อ หาเรื่องพ่ออีกแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะทุกคน เพราะว่าจะมาอัปเดตให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าน้องแย้กับแมรี่ของเราไม่อยู่แล้วนะ เหลือแค่นี้นะคะ สี่ตัว อันนี้น้องนะคะ น้องพยายามปลอบพี่ชายให้ใจเย็นลงนะ ไม่ให้ทะเลาะกับพ่อเหตุการณ์สงบแล้วนึกว่าจะไม่สงบ นวลจันทร์ นวลจันทร์ก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ นี่แหละตัวปัญหาที่พาลูกข้ามถนนแล้วทำให้ลูกออกไปตายข้างนอกนะคะ เอาละค่ะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ นวล